สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Rima-chan Pyon นะคะ เย้ วันนี้นะคะริมาก็จะพาทุกคนไป unboxing แล้วก็รีวิวนะคะ เป็น Nesoberi Kurosawa Ruby จังนั่นเอง เย้ ก็คือ main ของเรานั่นเองนะคะ เป็นไซส์ LL ชุด Fantastic Departure นะคะ ก็คือชุดที่เพิ่งออกใหม่เลยเนาะ เป็นไซส์ 50 เซนนะคะ หรือว่าเรียกว่าไซส์ LL นั่นเอง ก็ไปดูกันเลย เย้ แต่ว่าก่อนไปนะคะ ให้ดูความแบบ <laughs> ให้ดูความแบบยิ่งใหญ่ เฮ้ย กล่องใหญ่มากนะคะทุกคน ดูความกล่องใหญ่นี่ ใหญ่มาก ใหญ่แบบ จะถ่ายยังไงให้มันเห็นทั้งหมดดีนะ โอเคค่ะ เอาเป็นว่าไปดูกันเลย ฮัลโหล กลับมาแล้วค่ะ ตอนนี้เราก็กลับมาพร้อมกับกล่องที่เราจะ unbox แล้วนะคะ ก็นี่กล่องใหญ่มาก โชว์ให้ดู แน่นอนดูสิอุ้ย นี่ ใหญ่ไหมใหญ่มากเลย ใหญ่มาก ใหญ่แบบ ตัวเราน่าจะแบบเรียงอย่างนี้ได้ประมาณ 3-4 คน กว้างมากแบบ สูงด้วย โอเค แล้วก็จะมาเริ่ม unbox กันเลยนะคะ อันดับแรกเราขอแกะที่อยู่ข้างหน้ากล่องออกก่อนเนาะ เพื่อป้องกันนะคะ เพื่อ save ตัวเอง จะได้ถ่ายได้ ง่ายๆเนาะ ขอแกะที่อยู่ก่อน ชึบ ก็เราตั้งใจทำคลิปนี้ขึ้นมานะคะ เพราะว่าเราอยากเก็บ คือเราเป็นคนที่ชอบถ่ายคลิป reaction ตัวเองอยู่แล้ว หรือแบบคลิปที่เรา unbox อะไรอย่างเงี้ย แล้วเราก็รู้สึกว่าถ่ายเก็บไว้คนเดียวมันก็ คือก็ไม่ได้รู้สึกอะไรนะ แต่ว่าคือเหมือนแบบถ้าสมมุติว่าเราได้เอาไปอัพลง YouTube หรืออะไรอย่างนี้ใช่ไหม มันก็ทำให้เราอะได้แบบว่าให้ข้อมูลเกี่ยวกับคนที่เขาสนใจด้วย แบบว่าใครที่สนใจจะซื้อตัวนี้แต่แบบยังแบบอยากดู detail ดีๆก่อน เพราะราคามันก็ค่อนข้างสูงอยู่เนาะ ก็มาดูกันที่คลิปนี้ได้นะคะ เราแบบยินดีรีวิวให้ค่ะ จะได้ประกอบการตัดสินใจนะว่าซื้อดีไหมนะ หนูไม่ซื้อดีนะ รอชุดต่อไปดีไหมอะไรอย่างนี้เนาะ ก็ชุดนี้มันเป็น feel แบบในความคิดเรานะ มันเป็น feel เหมือนแบบเป็นของที่ระลึกคอนนะเหมือนแบบก่อนหน้านี้ใช่ไหม มันก็มีคอนที่แบบว่าเซยูเขาใส่ชุดนี้อ่ะ ก็เลยรู้สึกเหมือนแบบ มันเป็นแบบ feel ที่ระลึกคอนเราต้องมีเราต้องซื้อนะคะ ก็ ซื้อนะคะ <laughs> จบที่เสียตังค่ะทุกคน นี่ ใหญ่มาก แกะที่อยู่ออกไปแล้วนะคะ จริงๆตรงนี้เขาจะใส่ที่อยู่แล้วก็จะมีบอกว่าค่าส่งกี่เยน ถ้าเป็น EMS นะ อันนี้เราส่งเป็น EMS ก็เลยได้ไวนะคะ ตื่นเต้นมากเลยมาแกะกัน มันก็จะแกะเป็น3นะคะ ชึบ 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 นะคะ โอ้ยตื่นเต้นอะ เอ๊ะ มาแกะไปพร้อมๆกันนะคะ เย้ ก็อันนี้คือคัตเตอร์ ทุกคนบอกรู้อยู่แล้วไม่ต้องบอก <laughs> โอเค แกะกัน แกะกัน เนี่ยจริงๆวันนี้เราทำทรง half twin มา เพราะว่ารูบี้จัง half twin ไง เราก็เลยทำทรง half twin มาเหมือนน้องนะคะ <laughs> จะได้แบบ ใช่ลืมโชว์เลยนี่คือกองทัพรูบี้จังข้างหลังนะคะ <laughs> เอามาประกอบฉากเพราะว่ามันคือไซส์เดียวกันกับ2ตัวข้างหลังตรงนี้นะคะก็เดี๋ยวเอามาเทียบกันให้ดูแล้วก็เทียบกับไซส์จัมโบ้อะไรพวกนี้ให้ดูนะคะ แต่คงไม่ได้เทียบกับพวกไซส์แบบไซส์พวงอะไรอย่างนี้ให้ดูนะคะก็คงจะเทียบแต่กับพวกตุ๊กตาเหมือนกันอะไรอย่างนี้ โอเค unbox กันเลยดีกว่า แกะแล้วนะ กำลังกรีดตรงกลางเงี้ยอุ้ยตื่นเต้นนะ มันต้องน่ารักมากแน่ๆเลยอ่ะเราว่า โอ๊ย มันต้องน่ารักมากแน่ๆเลยอ่ะ ไม่กล้าแกะคือแบบกลัวเผลอกรี๊ดอ่ะคือแบบถ้าสมมติว่าเรากรี๊ดออกมาก็ขอโทษด้วยนะคะถ้าใครลดหูฟังไม่ทันถ้าใครลดทันก็รีบลดตั้งแต่ตอนนี้นะคะ คือแบบ ชอบมากเลย ให้ย กำลังกรีดฝั่งนี้แล้วนะคะทุกคนตอนนี้เรากรีดครบทุกฝั่งแล้วนะคะแล้วก็ทำการเก็บคัตเตอร์ไป ทำการกรีดครบทุกฝั่งแล้วนะคะก็ทำการเปิดแล้ว 1 2เดี๋ยวเราเอาใบอันนี้ออกมาก่อนนะคะ เอาใบนี้ออก <laughs> ไม่มีอะไร โอเคเปิดแล้วนะชึบนี่ โอ้ยตัวใหญ่มากใหญ่เวอร์เวอร์ดูกล่องสิเธอกล่องใหญ่มาก ให้ดู เราจะมากรี๊ดไปพร้อมๆกันนะคะทุกคน <laughs> เราจะมากรี๊ดไปพร้อมๆกันนะคะ อันนี้แหละ เปิดมาได้น่าจะเจอน้องแล้วขอจับก่อนขอจับ มีแต่กระดาษนะทุกคนหาน้องไม่เจอหนึ่ง สอง โอ้ยน่ารักอ่ะ โอ้ยน่ารักมากเลยอ่ะ น่ารักมากเลยอ่ะ โอ้ยสวยมาก detail อย่างงามอ่ะทุกคนดูดินี่ detail นะคะงามมากๆจัดได้เลยว่างามจัดๆนะคะมองไม่เห็น นี่สวยมาก detail เป็นผ้าแบบผ้าลื่นๆนะคะ โหตอนแรกนึกว่าโหไอพวกลายที่แบบพวกลายอะไรอย่างงี้ก็ทำออกมาได้ค่อนข้างสวยเลยนะ นี่เราตัวน้องออกมา ทำทาราดำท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 ำ ปิ๊กกี้ สวัสดีค่ะโอ้ยน่ารักน่ารักมากน่ารักมากเลยทุกคนดูสิ ไม่สามารถเก็บอาการได้แล้วคือน่ารักมากมี react อย่างนี้ทุกครั้งที่แบบเปิดรูบี้จังนะคะ หรือเปิดเมดคนใดก็ตามแต่รูบี้จังจะมีอาการเยอะกว่าชาวบ้านเขา อุ้ยน่ารักน่ารักมากเลยดูสิคะน่ารักมาก โอ้ย โอ้ย น่ารักอ่ะ น้ำตาจะไหลแล้ว นี่นะคะมี เขาเรียกว่าอะไรอะ ปกติถ้าเป็นตุ๊กตานะคะพักหลังเราไม่ค่อยเห็นป้ายอะมันก็จะเหมือนแบบตรงนี้ก็คือป้าย <laughs> ประมาณนี้นะคะ ที่เราเห็นนะจะไม่มีป้ายตรงไหนเลยยกเว้นป้ายผ้า จะมีแบบก็คือป้ายตรงเนี้ย ใช่ จะมีที่ถุงเลย โอ้ยน่ารักมากเลยค่ะทุกคน เดี๋ยวเราเอากล่องไปเก็บแป๊บนึงนะคะ แล้วเดี๋ยวมาโชว์น้องให้ดูเต็มๆกันทีนึง สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็กลับมาอยู่กับน้องแล้วนะคะ เย้ก็ยังไม่ได้แกะน้องจากถุงพลาสติกเนาะ เพราะปกติแล้วเราไม่แกะนะคะ เรากลัวน้องเปื้อนฝุ่น เราก็จะชอบน้องเก็บน้องไว้ในถุงมากกว่า แต่ว่า เพื่อทุกคนที่เข้ามาดูคลิปนี้นะคะ เราจะแกะน้องออกมาแล้วกันนะคะ เพื่อที่จะได้แบบดู detail ชัดๆ แล้วก็ไม่มีเสียงถุงแบบก็แก๊กก็แก๊กแบบให้แบบรู้สึกรำคาญใจเนาะ ก็ เดี๋ยวเราจะทำเพื่อทุกคนนะคะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวพอทำเสร็จก็จะกลับใส่ถุงคืนนะคะ <laughs> คือแบบพูดตัวข้างหลังอะไรเงี้ย ปกติเราก็จะใส่ถุงที่มันมีมาไว้ให้นะคะ เพราะว่าคือเราไม่ค่อยกล้าเอามาตั้งเยอะ เรากลัวฝุ่นมันเกาะ แล้วเวลาซักทีอะซักยากมากเลยค่ะทุกคน มันแบบ เห็นใจเราด้วย <laughs> แต่ก็ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราแกะให้ได้นะคะ เราอยากแกะด้วยแหละ อยากแบบอยากทัช น้อง <laughs> ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวขอตัวไปแกะแป๊บนึงเนาะ เพราะว่าถ้าเราแกะเลยเสียงมันจะดังนะคะ เดี๋ยวมานะแป๊บนึงนะ จ้า เย่ตอนนี้นะคะ เราก็ไปแกะน้องออกจากถุงพลาสติกมาแล้วนะคะ จริงๆแล้วเราไปแกะมาสักพักหนึ่งแล้วแหละ แต่ว่าคือคลิปที่อัดไว้ก่อนหน้านี้ค่ะ อยู่ดีๆมันก็เซฟไม่ติดนะคะ ก็แบบงงเหมือนกันว่ามันเป็นอะไร ก็เดี๋ยวไม่เป็นไรนะคะ เราจะมารีวิวให้ใหม่เนาะ ก็ ตรงโบผมนะคะ เป็นผ้าลื่นๆอย่างนี้ สวยเนาะ ชอบมากเลย นี่เป็นผ้าลื่นๆอย่างนี้นะคะ สวยมากๆ แล้วก็ตรงเสื้อนะคะ สกรีนมาอย่างงามนะคะ สกรีนมาอย่างสวยงาม คือชุดนี้เหมือนจะเน้นเป็นการสกรีนซะส่วนใหญ่นะคะ ในความคิดเราเนาะ จะดูแบบ เน้นสกรีนดูแบบไม่ได้ติด prop มีดาวมีอะไรเนาะ ไม่ได้เหมือนชุดคริสต์มาสเนาะ ก็คือจะเป็น อย่างนี้นะคะ เน้นสกรีนซะส่วนใหญ่ เน้นผ้าแบบสวยๆ <laughs> นี่อันนี้ก็จะเป็นผ้าแบบเดียวกันกับที่ผูกผมน้องนะคะ ตรงนี้เราว่าแบบสกรีนมาได้สวยมากเลย เนี่ยเราว่าแบบทำมาได้สวยมาก ดูให้ดูความสวยงาม แล้วก็ไฮไลท์นะคะทุกคนที่เราอัดคลิปไปเมื่อกี้แล้วมันแบบว่าเซฟไม่ติดอ่ะ มันคือตรงนี้นะคะ คือเราว้าวมากกับกระโปรงที่มันเป็นกระโปรงไล่สีสวยมาก สวยมากนี่ให้ดู มันเป็นกระโปรงไล่สีจริงๆนะ สวยมาก คือใครซื้อแล้วแบบชอบอะไรแบบนี้เรารู้สึกว่าน่าจะถูกใจนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นขาน้อง นี่ปิดกระโปรงน้องไว้กระโปรงน้องสั้นนะคะ เดี๋ยวเห็นกางเกงลิง นี่เป็นขาน้องรองเท้าฮึช ปิด อย่ามองน้องนะ อย่ามอง นี่น่ารัก เป็นเท้า ป้อมๆน่ารัก อันนี้เป็นข้างหลังนะคะ ข้างหลังเป็นประมาณนี้ ข้างหน้าค่ะ สวย กันน้องเนาะ น่ารักมากๆเลยเย้ ก็เดี๋ยวเราจะไปอัดคลิปรีวิวเปรียบเทียบไซส์ นะคะ แล้วก็เปรียบเทียบกับเพื่อนๆ 50 เซนด้วยกันเนาะ เดี๋ยวไปดูกันเลย เย้กลับมาแล้ววันนี้เราเปิดกล้องหลังให้ดูนะคะ เพราะว่าจะได้หยิบสะดวกสะดวกเนาะ อันนี้เป็นไซส์ 50 เซนชุด Santa Girl นะคะ เราขออนุญาตเรียกชุดที่ Official เขาประกาศชื่อออกมานะคะ ตอนที่ประกาศขายชื่อนี้แหละ แต่ว่า ก็มีคนที่เรียกว่าชุด Jingle Bell เหมือนกันนะคะ เพราะว่ามันเป็นชุดที่มาจากเพลง Jingle Bell กาโตมาราไนนะคะ ก็เรียกได้หลายแบบนะคะ ชุดคริสต์มาส ชุด Santa Girl แล้วก็ชุด Jingle Bell กาโตมาราไนก็ได้เนาะ นี่ตัวนี้ก็น่ารักชอบมากๆ ขออนุญาตไม่เปิดให้ดู detail ตัวนี้นะคะ เพราะว่าคือเราเคยพาไปเที่ยวแล้ว prop มันหลุดอะ <laughs> เราก็เลยไม่ค่อยกล้าทำอะไรแรงกับน้องแล้วอะคือจริงๆเราก็ไม่ได้รุนแรงกับน้องนะคะ แต่เหมือนแบบน้อง prop เยอะแล้วมันแบบเสี่ยงต่อการหลุดมากๆ ก็เลยขออนุญาตไม่เปิดให้ดูนะคะ ให้ดูแค่นี้ไปก่อนเนาะ นี่เรามา วางคู่กันกับน้องบูราเมโรดีกว่า อันนี้เป็นรูบี้จังชุด Brightest Melody นะคะ หรือว่าเรียกสั้นๆว่าบูราเมโรหรือว่าไบรเมโรก็ได้นะคะ นี่น่ารักเนาะ ชอบมาก นี่เป็น detail ชุดนะคะ prop ไม่เยอะเหมือน Santa Girl นะ อันนี้แนะนำให้พาไปเที่ยวมากกว่าชุด Santa Girl นี่พาไปแล้วคือแบบ prop หลุดนะเราแบบช็อกมากเลย คือแค่อยากพาน้องไปเที่ยวแต่ว่า prop น้องดันหลุดอะเสียใจมาก แล้วก็อันนี้นะคะเป็นชุดบูราเมโรนะคะ สวยเหมือนกันชอบมากๆ เป็นไซส์ 50 เซนตัวแรกที่เรามีนะคะ นี่น่ารักโอ้ย นี่น่ารักมาก แล้วก็อันนี้นะคะ น้องเป็นเปาๆเนาะ ความ detail แล้วก็มาดูที่ตัวนี้กัน ตัวที่เราเพิ่งได้มานะคะ นี่ ชวิงดูชุด นี่ ชุด เอ้ย ปิดลิงน้องห้ามดู นี่น่ารักเนาะ prop ที่ผมหรืออะไรก็ตามก็น่ารัก นี่วางเทียบกัน วางด้วยกัน3ตัว โอ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ย โอ้ย จับยากมาก ขอโทษนะคะ ถ้ากล้องมันสั่นแรง พอดีเราไม่มีตัวกันสั่น นี่วางเรียงกัน3ตัวก็จะได้แบบนี้เลย เป็นไซส์ 50 เซนนั่นเอง เย้ เรียงจากทางซ้ายมือนะคะ ชุด Santa Girl ชุดบูราเมโรนะคะ แล้วก็ชุดแฟนดี้พาร์ทเย่สุดยอดเลย ชอบมาก <laughs> แล้วก็ถ้าเปรียบเทียบกับจัมโบ้นะคะ จัมโบ้ก็คือตัวที่นอนอยู่ข้างล่าง <laughs> ทุกตัวนะคะ เดี๋ยวเรามาทำ tower ให้ดูดีกว่า จะได้เทียบไซส์ชัดๆเนาะ กลับมาแล้วค่ะ นี่เราทำ tower ให้ดูนะคะ เปรียบเทียบไซส์ ทำแบบตรงๆไม่ได้อะมันล้มนะคะ ก็จะได้เป็นแบบนี้เลยนี่ ดูไซส์ต่างกันพอสมควรเลยเนาะ เดี๋ยวลองเอามาวางเรียงกันให้ดูอีกสักครู่นะคะ นี่อันนี้แบบเอามาวางเรียงกันนะคะ นี่ ดู ก็ดูไซส์ต่างกันอยู่เนาะ คือเราอยากจะเอามาทำเป็น tower มันจะได้เห็นความต่างกันชัด แต่ว่า เอามาทำเป็น tower แล้วมันล้มก็เลย ทำได้แค่นี้นะคะ ขอโทษนะคะ ที่เปรียบเทียบไซส์ให้เห็นชัดมากกว่านี้ไม่ได้ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ อันนี้ 30 เซนค่ะ เป็นไซส์ M อันนี้ 40 เซนนะคะ เป็นไซส์จัมโบ้ แล้วก็อันนี้เป็นไซส์ 50 เซนนะคะ หรือว่าไซส์ LL นั่นเอง เย่ ก็คือวางเรียงกัน น่ารัก ขอลาไปกับรูบี้จังนะคะ วันนี้ขอบคุณที่รับชมคลิปจนจบนะคะ อาจจะมีพูดงงๆบ้างเนาะ แต่ว่าก็หวังว่าทุกคนจะได้ดู detail รูบี้จังที่แบบตัวเองอยากจะดูกันเนาะ ก็ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้อีกเราก็อาจจะมาทำเพิ่มนะคะ ก็ถ้าสมมุติว่าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ กด subscribe ด้วย เย้ <laughs> ก็ขอลาไปกับรูบี้จังนะคะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย ปิกกี้ อูยู น้อง ถ่ายคลิปเสร็จแล้ว ใคร รอดู unboxing กับรีวิวก็รอดูได้นะคะ เย่จะได้เห็น detail น้องชัดๆกว่านี้เนาะ ฮึช นี่น่ารักมากเลย ชอบมาก บ๊ายบาย